เรียกว่าด้วยความเป็นเด็กต่างจังหวัดทั้งคู่อะค่ะ ทำให้พวกเราเข้ากันได้ง่าย ก็จะเป็นคนแบบสบาย ๆ อยู่ง่ายกินง่ายค่ะ ก็ถือว่าราบรื่น
เอาจริงๆรู้สึกดีนะ พี่เดียเป็นคนน่ารัก แล้วก็
<chuckles>
แบบ เป็นคนที่ take care น้องๆเก่งมากอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จริงๆผมมาแอบกลัวว่าจะเข้ากับพี่เดียยากเนาะเพราะว่าเขาก็เป็นนักแสดงรุ่นพี่อยู่มานานแล้วก็แบบโอ้ยอยู่อยู่อยู่เอาพูดง่ายๆภาษาบ้านๆคือเขาอยู่สูงมากอะไรเงี้ย
ไม่
แล้วแบบเขาจะเขาจะยอมมาอยู่กับเด็กน้อยอย่างเราไหมแต่พอมาจริงๆแล้วพี่เดียแบบ ง่ายมาก friendly แล้วก็แบบช่วยเราเยอะมากๆเลยครับทำให้เรารู้สึกไม่เกรงเลยเวลาร่วมงานกับพี่เดียอยากจะบอกว่าใครที่ อยากร่วมงานพี่เดียคือเชิญเลยครับเขาน่ารักมาก
อุ๊ยขายของให้ด้วย
ขายขายของเลยขายของ
แล้วเป็นไง
เลิศเนาะ
ขายของ
พอเรามาเจอตัวจริงเขาเหมือนอย่างที่เราเคยเห็นไหม
ขายงาน <chuckles>
เหมือน
จริงเหรอ?
แป๊บนึงจะมอสต้องไม่คิดนานสิมันก็เออเหมือนอย่างเงี้ย
มันมีหลาย part ว่า
มอส
เอาเอา part ไหนที่รู้สึกว่าโอ้ไม่น่าเชื่อว่าพี่เดียน่าจะ
เอ้ย
เกินคาด
คือเขาดูเป็นคนผู้หญิงที่แบบหวานๆดูเป็นแบบผู้หญิงแบบอ่อนช้อยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วว่าเขาเป็นคนที่พูดตรงมากนะเป็นคนที่แบบแมนแมนได้มีมีมุมมีมุมแมนแมน ที่เข้ากับผมได้อะไรเงี้ยใช่
แล้วมอสตกใจไหมพอเขาแมนกลับมา
แอบตกใจพอ look เขาดูหวานๆดูแบบน่ารักอะไรเงี้ยครับดูเล่นดูเล่น
<chuckles>
Pop Mart แบบ เอ้ยลูกๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่เลยเขาลุยได้เต็มที่ทำทุกอย่างได้ ใช่
อ่ะแล้วเดียน่าก่อนที่จะมาเจอเขาเขาเป็นยังไงก่อนที่จะรู้จัก
โอ๊ย เราก็คิดว่า อุ๊ย คนนี้แบบน้องเขาดูเด็กมากเลย แบบ เฮ้ย เขาจะแบบว่าเราจะคุยกันยังไง มันจะเข้าใจกันไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอได้เจอจริง ๆ ก็รู้สึกว่าน่ารัก คือรู้มาตั้งแต่วันแรกเลยว่าเด็กคนเนี้ยแบบไม่มีอะไรอะ เป็นคนใสมาก ๆ ด้วยแววตาอะไรเอย แล้วก็ความเป็นเด็กต่างจังหวัดอะ เราจะรู้ว่าแบบ มันจะกินง่ายอยู่ง่ายโดยอัตโนมัติอะค่ะ ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ทำงานกับคนเนี้ยสบายแน่นอน คือราบรื่นไม่มีปัญหาชัวร์ ซึ่งก็จริงค่ะ
อืม
ทุกอย่างก็คือราบรื่นจริง
อืม
ๆ ใช่ เป็นเด็กอีสานเหมือนกัน
เออแล้วเป็นไงพอได้มาร่วมงานแล้วเป็นอย่างที่เราคิดเลยไหมหรือว่ามันเหนือความคาดหมาย
จริงแต่จริง ๆ แล้วเดียก็รู้สึกว่า ดูจากรูปอะ คือหน้าเขาก็เป็นเด็กที่แบบซื่อ ๆ เรียบร้อยอยู่แล้ว ซึ่งก็จริงนะ นี่ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบใสซื่อจริง ๆ อะ ดูเป็นคนแบบอะไรก็ได้ ได้หมดค่ะ คือไม่เคยเห็นเขาเรื่องมากแม้แต่ครั้งเดียว เอางี้ดีกว่า
น้องลอยแล้วนะ
อะไรนะคะ
ไปละ
ลอยแล้วนะ
ลงมาก่อน ลงมาก่อน <chuckles>
แล้วเดียน่าได้ติดตามผลงานของเขาไหมเขาชอบร้อนร้อนลงรูปร้อนร้อนอย่างเงี้ย
ได้เห็นบ้างได้เห็นบ้าง
แล้วเป็นยังไงบ้างเรามีแซวมาว่าตอนที่ไปร่วมกองเราอ้าวร้อนอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตอนที่เราเจอกันเราตอนที่เราเจอกันเป็นช่วงที่เขาสั่งให้ผมต้องแบบลดน้ำหนักห้ามเล่นเวทเลยแล้วพี่เดียบอกว่าเขาไม่ชินกับตอนที่ผมแบบมีเนื้อมีมีกล้ามเนื้อ
โอ้ ค่ะ ใช่แบบว่า อุ๊ย เพิ่งรู้ว่ามอสแบบมีซิกซ์แพ็กด้วยเหรอ เพราะว่าตอนเราถ่ายน่ะ
เราไปเห็นตอนไหน
เห็นในรูปไหมคะที่เขาอัป
อ๋อ
ก็แบบว่า ว้าว เฮ้ย ไปแอบซุ่มไปเล่นมาตอนไหน
ว้าว อ่าแต่ว่าในกองเราไม่เห็นเลย
ไม่เห็นใส่เสื้อปุ๋ยค่ะ
แต่จะบอก
<laughs> ใส่แต่เสื้อปุ๋ยค่ะทั้งเรื่อง มีเสื้อกี่ตัวเล่าซิ
อืมสาม
<chuckles>
แล้วเป็นไงบ้างพอเห็นในรูปเราเราต้องไปกดไฟให้เขามาลุกตลอดเวลาหรือว่าไง
จำไม่ได้ แต่ว่าก็แบบว่า เฮ้ย ดี ถือว่าทำดีมาก ถูกแล้ว ต้องแบบดูแลตัวเอง เราเสิร์ฟพี่ ๆ เสิร์ฟแฟนคลับ อื
เออมอสมอสเขินไหมเวลาคนมาชมอย่างเงี้ย
ทำถูกต้อง
เขินนะแอบแอบคิดจริงๆเรามีสต็อกรูปไปเยอะมาก
<chuckles>
อู
หมายถึงว่า
้
หลายๆแบบ
เออ
มีสต็อกรูปหลายๆแบบเพราะเราเป็นคนชอบถ่ายรูปแต่ว่าไม่ชอบลง
ค่ะ
เราก็เลยค่อยๆทยอยลงมีทั้งอดีตและปัจจุบันใช่
เออ อื ม
ในกองมีฟิตระหว่าง
อ๋อไม่เลยครับ
ไม่น่ามีแรงได้ฟิต เพราะว่าเขาเลิกตี สอง ตี สาม เลยค่ะ
มีแต่ซีนไหมเหรอ
เพราะว่าเราเป็นหนังกลางคืนไงคะ
ใช่
หนังผีก็จะดึกเลย
แค่กลับห้องก็พลังหมดแล้วดีลิทตัวเองหลับไปเลย
แล้วอย่างอย่างเมื่อกี้มอสบอกว่าอยู่ในเมมเยอะเราเมื่อไหร่เราจะได้เห็นทยอยยังไง
ก็ ไม่ลงแล้วฮะถ่ายใหม่
แฟนคลับบอกว่า
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว
ว่า
ดูหมดแล้ว ไลฟ์หมดแล้ว เสิร์ฟใหม่ได้เลย
อ๋อ นี่ดูก็ไม่เดียน่าคือตัวแทน
ได้เดี๋ยว โอเคครับ
กระบอกเสียงกระบอกเสียง
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปถอดเสื้อเลย
กระบอกเสียง
เออ
เออ
มอสเขินไหมเวลาคนมาแซวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าพี่มอสช้าไปรู้แล้ว
แอบแอบแอบเขินแอบเขินแอบเขิน
แต่เราก็ยังเสิร์ฟต่อนะ
มันคือความสุขของทุกคนเราก็ต้องทำเพื่อทุกคน
หรือไม่คือความสุขของเรา
อาจเป็นความสุขของเราเลย
เออ
เออแสดงว่าพี่เดียน่าไม่เคยเห็นร่างทองเขาเลยในกอง
อุ๊ย ไม่เคยค่ะ ไม่เคย ไม่เคยเลย เห็นแต่เสื้อผุยจริง ๆ ค่ะ
เอาจริงๆอยู่ในกองผมอะเป็นเด็กโลโซมากใส่เสื้อตัวใหญ่ๆล่ำๆรองเท้าหนีบ
รองเท้าคีบกางเกงขาสั้น อย่างเงี้ยค่ะ มากอง
อืมเป็นไงบ้างวันนี้เห็นน้องเขาหล่อขึ้นรู้สึกไงบ้าง
โอ้โฮ เรียกว่า เรียกว่าแบบมอสเป็นคนที่มีพัฒนาการที่ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดียเชื่อว่าเขายังไปได้อีกไกลมาก ๆ ตอนนี้เป็น ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ หนูก็วอกแวกตามพี่ หนูก็วอกแวกตาม
<laughs>
เกิดอะไรขึ้น
อยากรู้ชาวบ้านชาวบ้าน
<laughs> อา ก็คือรู้สึกว่ามอสอะยังไปได้อีกไกลเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ รอเห็นความสำเร็จของมอสนะคะ เชื่อว่า ไกลแน่นอน
อ่ากับอย่างตาโขนเนี้ย มันจะมีความเป็นตาโขนที่ทุกคนรู้จักมากแค่ไหนกับวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็เรื่องไสยศาสตร์
ค่ะ โอ้โฮ เดียเชื่อว่าตาโขนเนี่ยในมุมมองของหลาย ๆ คนเนี่ย ก็น่าจะแบบแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็มีทั้งเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะ มีทั้งเรื่องของ เอ่อ ประเพณีศิลปะด้วยค่ะ ก็อยากให้คนมาดูเยอะ ๆ ค่ะ เพราะว่าเรื่องเนี้ยเราแบบสอดแทรกหลายอย่างเข้าไปมาก ๆ ค่ะ มันมีทั้ง อ่า ประเพณีที่มีสิ่งแปลก ๆ เกิดขึ้นภายใต้ชื่อนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมค้นหาหาคำตอบว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย ตาโขนเนี่ยคืออะไร อืม แล้วดีไหม
อืม
หรือ ในความคิดของคุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่บางคนก็อาจจะมองว่าไม่เป็นความเชื่อเราศรัทธา
อ่าใช่
อย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนมาดูแล้วก็หาคำตอบจากเรื่องนี้ไปด้วยกัน
แล้วสำหรับเราด้วยการที่เราเป็นคนพื้นที่พื้นถิ่น
ค่ะ
เรามีประสบการณ์เกี่ยวกับตาโขนยังไงบ้าง
เอามอสก่อนแล้วกัน เพราะว่าคนพื้นที่เลย
ผมเหรอ เออผมอยู่ผมอยู่เลยตั้งตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็มันอยู่ตรงนั้นมาอะไรเงี้ย
ใช่
ผม ก็มีประสบการณ์ทั่วไปเราก็ไม่รู้ว่าแบบไหนถือเรียกว่าเด้งออกมาหรือเด้งมาเพราะผม
ไม่งั้นไม่ถามมอสกลัวไหมว่าเห็นเขาใส่หน้ากากหรืออะไรเงี้ย
ไม่ไม่เลยเพราะแต่ก่อนผมก็คือคนที่อยู่ในชุดนั้น
อืม
อ้าวจริงเหรอ
จริงครับ
ในชุดนั้นเป็นยังไงบ้างมันมี
ก็ความร้อน <laughs> มีความร้อนปกติแต่ว่าความแปลกของการเล่นผีตาโขนเนี่ยทุกๆปีนะครับ เวลาเราแห่เนี่ยมันจะร้อนมาก แต่พอเริ่มเดินเมื่อฝนตก ฝนจะต้องตกทุกปีใช่มัน
อ่า อ่า แล้วแล้วจริงๆตอนใส่ต้องมีการขอขมาแล้วไหมหรือว่า
ไม่มีครับไม่มีแต่ว่า เราจะมีการต้นตั้งขบวนเพื่อไปแห่ไปไหว้แบบ แบบที่วัดอะไรเงี้ยเราก็หลังจากนั้นก็นำผีตาโขนเนี่ยไปแห่ลงแม่น้ำเพื่อทิ้งทิ้งไปเลย
เหมือนทิ้งสิ่งที่ไม่ดีให้ลอยไปกับแม่น้ำใช่ไหมคะ
ใช่ ซึ่ง ใช่ใช่
เหมือนว่าเป็นตัวแทน
ใช
ใช่ เรียกได้ว่าจ่ริง ๆ ก็ถือว่าเขามี story ที่แบบว่าแข็งแรงมาก ๆ เลยค่ะ เทศกาลผีตาโขน แล้วก็ถ้าตัวเดียเอง โอ้โฮ เดียก็ถือว่าอาจจะไม่ได้รู้ลึกเท่ามอสนะคะ เพราะว่าเดียเองเป็นคนอุดรเนาะ ก็จะรู้แค่ว่า อ๋อ ผีตาโขนเหรอ เป็นเทศกาลที่คนใส่หน้ากาก แล้วก็มีการตกแต่งศิลปะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้มาเล่นเรื่องนี้ถึงได้รู้ว่า จริง ๆ แล้วตาโขนเนี่ยมันมีเรื่องเล่าที่แบบลึกซึ้งมาก ๆ นะ แล้วก็เป็นเรื่องของบรรพบุรุษด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยิ่งรู้สึกแบบ เออ ศรัทธามาก ๆ แล้วก็มีความขลังจริง ๆ
สุดท้ายแล้วฝากค่ะได้ดูวันไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ฝากตาโขนนะคะ ตอนนี้ก็เข้าโรงแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ฝากทุกคนไปดูด้วยกัน เอ่อ ฝากทุกคนไปดูด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ฝากตาโขนด้วยนะครับ
อินเสิร์ตกล้องกลางค่ะ